สวัสดีครับ Enrich Tech Channel นะครับ วันนี้มีมิเตอร์จากแบรนด์ UNI-T นะครับในโมเดล UT511 ตรงมุมนี้เขาเขียนว่าเขาเป็น Professional Insulation Tester นะครับ สเปคเขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามมาดูกันครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น insulation tester นะครับ หรือว่าเป็นมิเตอร์วัดความเป็นฉนวนนั่นเองนะครับ ประสิทธิภาพความสามารถเขาอยู่ในระดับไหน ก็เดี๋ยวลองมาดูที่สเปคเขากัน ถ้าลอง ที่ลองยกดูนี้ถือว่าเขามีน้ำหนักอยู่ในระดับ พอสมควรเหมือนกันนะฮะถ้าดูจากที่สเปคเขาระบุไว้เนี่ย เมื่อใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 2 โล ก็ถือว่าพอสมควรอยู่สำหรับมิเตอร์ตัวหนึ่ง ทีนี้ใน ความสามารถในการ ทำงานของเขามีอะไรบ้างลองมาดูที่สเปคเขานะครับ ลองเปิด ขึ้นมาดูก่อน ถือว่าเขาให้ หน้าจอ LED มาได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรเต็มตาเลยนะครับ ใน ความกว้าง นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ แบรนด์อื่นๆ ถือว่าให้มาแบบ ไม่ต้องกลัวมองไม่เห็นเลยนะฮะ แล้วก็ มีปุ่มอะไรบ้าง มาดูที่มุมด้านซ้ายก่อน ปุ่มนี้เป็นปุ่ม ที่ใช้ในการเปิดปิดแสงสว่าง ที่หน้าจอในกรณีที่ เราเข้าไปทำงานในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีแสงน้อยนะครับ ก็ มีแสง ที่ตัวหน้าจอเปิดปิดตัวนี้ มีปุ่ม e-stop e-stop ตัวนี้คือปุ่มที่เมื่อในกรณีที่เรากำลังทำงานอยู่แล้วเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น เราก็สามารถกดเพื่อตัด ระบบไปก่อน เนื่องจาก ความที่เขาเป็น insulation tester เนี่ย เขามีการจ่ายแรงดัน ในแต่ละครั้งเนี่ยแล้วแต่เราจะทดสอบ 500 โวลต์ DC บ้าง 1000 โวลต์ DC บ้าง ซึ่งอาจจะมีอันตรายกับ ผู้ร่วมงานที่อยู่บริเวณใกล้ๆได้อะไรเงี้ย ถ้าเราเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินแล้วก็ กด e-stop นี้ก่อนนะครับ ทีนี้มีปุ่มอะไรอีก มีปุ่ม com นะครับ com ตัวนี้เนี่ยเป็นปุ่ม comparison นะฮะ หรือเป็นปุ่มที่ใช้ในการเปรียบเทียบค่า การวัดครั้งแรกครั้งที่ 2 อะไรพวกนี้นะครับ มีปุ่ม ที่ใช้ในการวัดโวลต์ DC slash โทษทีเป็นปุ่มที่วัด DC โวลต์นะครับ แล้วก็ทับด้วย AC โวลต์นะครับ ก็คือสามารถที่จะวัดแรงดันได้ทั้ง DC และ AC นะครับ มีปุ่ม time นะครับ ใช้ในการกำหนดเวลานะครับ ในการกำหนดเวลา กด 1 ครั้ง time 1 ขึ้นนะครับ ตัวเลข standby ที่ 1.00 ก็คือ 1 นาที นะครับ กดอีก 1 ที นะครับ ฟังก์ชัน time 2 ขึ้น มี PI ขึ้นมาด้วย แล้วก็ตัวเลข standby ที่ 10 นาที หมายความว่าเขา มีฟังก์ชันในการวัดค่า Polarize Index นะครับ ซึ่ง Polarize Index เนี่ยเขาจะวัดที่ 10 นาทีนะครับ แล้วก็ทางด้าน ขวามือด้านบนเนี่ยมีปุ่มที่เขียนว่า โหลดกับ Save ก็คือ เขามีความสามารถในการเซฟข้อมูล ในกรณีที่เราไปในพื้นที่งานที่มีค่าที่จะต้อง วัดเยอะๆ เราก็สามารถที่จะเซฟข้อมูลได้ นะครับ แล้วสามารถโหลดข้อมูลออกมาดูได้ ปุ่มนี้ สีขาวๆ ใสๆขุ่นๆเนี่ยเป็นปุ่ม test นะครับ เวลาเรากด test เนี่ย ก็จะเป็นสีแดงขึ้นมาอย่างนี้ ก็แสดงว่าตอนนี้มันมีการจ่ายแรงดันทดสอบที่ 100 โวลต์ออกมานะครับ กดอีก 1 ครั้ง เขาก็หยุดทำงาน เป็นลักษณะนี้ ทีนี้มาดูรายละเอียดที่หน้าปัดก็บ้าง หน้าปัด มุมซ้ายบนเนี่ยเป็นลักษณะของ แบตเตอรี่ display นะครับ จากในภาพเนี่ยใน status ของเขามี 3 ขีดก็คือแบตเตอรี่เนี่ยเต็มอยู่ นะครับ ถัดลงมาก็อย่างที่บอกก็คือตัวนี้เป็นเวลาที่มันจะใช้ในการนับ ในการทดสอบ นะครับ ในการทดสอบ ค่าความเป็นฉนวนที่เรากำลังทำงานอยู่นะครับ บอกเวลาที่เรากำลังทดสอบอยู่ ส่วน 100 โวลต์เนี่ยเป็นแรงดันที่เราจ่ายทดสอบ นะครับ ถ้าเรากด ปุ่มขึ้นตรงนี้ แรงดันทดสอบก็จะเปลี่ยนเป็น 250 โวลต์ เปลี่ยนเป็น 500 โวลต์ เป็น 1,000 โวลต์ ถ้านับดูก็จะมีอยู่ 4 ค่านะครับ ที่ สามารถจะปรับเปลี่ยนได้ในการทดสอบ ทีนี้เนี่ยในการที่เราจะพิจารณาว่าเราจะใช้แรงดันเท่าไหร่เนี่ย ก็ให้พิจารณาว่าอุปกรณ์ที่เราจะนำไปทดสอบเนี่ยเป็นแรงดัน กี่โวลต์ ถ้าเราทดสอบกับอุปกรณ์ที่เป็นแรงดัน พวก 3 เฟส 4 สาย แรงดัน 400 โวลต์ เป็นแรงดันในระดับที่โรงงานใช้ ให้เราใช้ 1,000 โวลต์ในการทดสอบ ก็คือสรุปเป็น 2 เท่านะครับ หรือถ้าในกรณีที่เราจะทดสอบกับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันเป็น 220 โวลต์ เป็นไฟ Home use ที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ย เราใช้แรงดัน 2 เท่าของเขาก็ตกประมาณ 500 โวลต์ เพราะว่า 2 เท่าของ 220 โวลต์ มัน 440 มันไม่มีนะครับใน range ย่านการทดสอบ เราก็ใช้ตัว 500 โวลต์ เป็นตัวทดสอบ แล้วก็อ่านค่า แต่ถ้าใช้ในระบบ3เฟส4สาย 400 โวลต์ เราก็ใช้แรงดัน 1,000 โวลต์ เป็นตัวทดสอบ นะครับ สเกลด้านบนเป็นสเกลค่าความต้านทานที่เวลาเราทดสอบเนี่ยเขาก็จะไต่ระดับ สเกลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มีเริ่มตั้งแต่ 0 ถึง 1T นะครับ T ตัวนี้ย่อมาจากเทระนะครับ เทระ ถ้าเราวัด ในที่นี้ก็คือโอห์มนั่นเองนะครับ เทระโอห์ม ส่วนตัว M และตัวโอห์มตัวนี้ก็คือเมกะโอห์มนะครับเขาก็ standby รอที่เมกะโอห์มแต่ถ้าในกรณีที่เราวัดแล้วมันมี การเปลี่ยนแปลง ค่าขึ้นไปสูงกว่าย่านเมกะโอห์มเขาก็จะปรับเป็นกิกะโอห์ม แล้วก็เป็นเทระโอห์มเป็น T ตัว T และตัวโอห์มนะฮะ ขึ้นไปก็คือสเปคของเขาเป็น auto range นะครับเป็น auto range เขาสามารถปรับย่านวัดขึ้นไปตาม ค่าความต้านทานที่เราทดสอบได้ ทีนี้รูด้านบนมีอะไรมีรูของโวลต์ นะครับมี เส้นเชื่อมโยงกันก็คือในกรณีที่เราต้องการที่จะวัดโวลต์เราก็เสียบ banana jack เข้าที่ตรงรูนี้นะครับตัวโวลต์กับตัว common คู่หนึ่งแล้วก็ไปวัดนะครับเดี๋ยวลองเสียบเลยดีกว่า ถ้าในกรณีที่เราจะวัดค่าความเป็นฉนวนเนี่ยเขาจะมีสายมิเตอร์มาให้เป็นทรงอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เสียบลงไป ส่วนในกรณีที่เราจะวัด ถ้าในกรณีที่เราจะวัดค่าความเป็นฉนวนให้เราเสียบลงไปในช่อง earth อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเรา จะวัดโวลต์นะครับ เราจะวัดโวลต์เราก็ใช้ช่องโวลต์นี้แทน จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ เดี๋ยวจะลองทดสอบการทำงาน ของเจ้า UT511 นี้ดูนะครับว่า เขาจะทำงานยังไง โอเค ลองทดสอบที่ 500 โวลต์ดูนะฮะ อันนี้เป็นการเอาฉนวนตัวหนึ่ง อันนี้เป็นกระดาษ A4 ธรรมดานะมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม เพื่อใช้ในการทดสอบค่าความฉนวนของมัน ทีนี้ในส่วนของรายละเอียด ในเรื่องของ การวัดค่าความเป็นฉนวนมันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมี มุมบนนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการย้อนไปดูคลิปตัวนั้นว่า อะไรคือค่าความเป็นฉนวน เราวัดค่าความเป็นฉนวนเพราะอะไร นะครับ ก็จะเข้าใจมากขึ้น แต่ส่วนตรงนี้เราจะทดสอบค่าความเป็นฉนวนของกระดาษ A4 ตัวนี้ดูก่อน เมื่อเราคีบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มากดปุ่มทดสอบค้าง 1 วินาทีนะครับ อย่างที่บอกนะก็คือพอมันขึ้นเป็นสีแดงเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็คือเขาจ่ายแรงดันทดสอบที่เท่าไหร่ที่ 500 โวลต์ นะครับ แล้วก็ มีเวลาบอก ที่ด้านข้างว่าตอนนี้กำลังจ่ายไปกี่วินาทีแล้ว แรงดันไม่ใช่แรงดัน ค่าความต้านทานที่ได้ เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็โชว์อยู่ประมาณ 1.71 อะไรไล่ๆกันไป 1.7 1.8 หน่วยเป็นกิกะโอห์มนะฮะเหมือนที่ผมบอกก็คือว่าเขาเป็น auto range เมื่อในกรณีที่ ค่าความต้านทานมันขยับขึ้นไป จากเมกะโอห์มขึ้นมากิกะโอห์มเขาก็ จะปรับในเรื่องของ หน่วยตรงนี้ตามขึ้นมาด้วย ส่วนสเกลด้านบนนะครับ ก็มาหยุดอยู่แถวๆประมาณกิกะโอห์มก็คืออยู่ระหว่าง 1 กิกะโอห์มกับ 10 กิกะโอห์มนะฮะ ตัวเลขในตอนนี้ โอเค ปึ๊บนะฮะ ประมาณ 1 นาที 3 วิ เราได้ค่า ออกมาที่ 2.13 กิกะโอห์ม อันนี้ก็คือวิธีการในการวัด ความเป็นฉนวน โดยทั่วๆไปนะครับ ถ้า เราเจอกับ อุปกรณ์ นะครับ ที่มันเป็นระบบ อย่างเช่นเหมือนที่บอกเมื่อกี้ก็คือพวก 400 โวลต์นะครับ เราก็ปรับแรงดันขึ้นมาเป็น 1,000 ลักษณะอย่างนี้ แล้วเราก็ทดสอบ เมื่อทดสอบเสร็จแล้วเราก็ได้ค่าออกมานะครับ ก็คือค่าที่เราต้องการนำมาใช้ในการวิเคราะห์ ส่วนถ้ามีคำถามว่า แล้วสิ่งที่ ตัวเลขที่เขาเรียกว่าอะไร มันเลวร้ายที่สุดนะครับ มันคือตัวเลขอะไรก็คือการช็อตกันนะฮะ การช็อตกันก็คือแบบนี้ ลองทดสอบที่ 500 โวลต์ช็อตกันก็คือหมายถึง ในระบบที่เราต้องการทดสอบเนี่ยมัน fail นั่นเองนะครับ ก็คือเมื่อช็อตกันสิ่งที่เกิดขึ้นตัวเลขที่อ่านได้ก็คืออะไร นิดนึงนะครับ โอเค เมื่อกี้มันไม่ค่อยแน่น ตอนนี้แน่นแล้ว ถ้าในกรณีที่มันมีการช็อตกันนะครับ ขอตัดระบบก่อน ตัวเลขมันก็จะโชว์ที่ 0.0 นั่นหมายความว่า ระบบมันล้มเหลวอยู่ fail อยู่ นะครับ ถ้า ท่านเป็นช่างที่กำลังติดตั้งแล้วก็ เมคออกมาได้เท่านี้เนี่ย สิ่งที่ท่านต้องทำนะครับ ก็คือต้องไปหาสาเหตุ บางครั้งก็ไม่ได้หมายความว่า เมื่อวัดได้ 0.0 แล้วมันจะ เป็นการ short circuit เสียอย่างเดียวนะฮะ บางครั้งอาจจะเกิดจากพวกการที่มีพวกวงจร control อะไรต่อคร่อมอยู่ เราต้องไปปลดฟิวส์ปลดอะไร ในวงจร control นั้นให้เรียบร้อยก่อน เราถึงจะทดสอบได้ นะครับ แต่ถ้าทุกอย่างเคลียร์แล้วแล้วค่าออกมา เป็นตัวเลขเท่านี้นั่นคือ เราเจอปัญหาแล้วนะครับ หลังๆนี่ผมยอมรับอย่างหนึ่งว่าก็คือถ้าสมมุติว่าเรา ไม่ได้ มีการงานติดตั้งใดๆก็ตาม หลังติดตั้งเสร็จไม่มีการ meg ค่านะครับ ไม่มีการทดสอบค่า insulation ก่อนที่จะจ่ายไฟเนี่ย เรียกว่า เราอยู่บนความเสี่ยงเลยนะครับ ที่จะ เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ก็เป็นไปได้ เพราะหนึ่งเนี่ย การที่อย่างเช่นเราเดินสายจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย ผ่านรางเคเบิลผ่านราง wireway ราง ladder อะไรก็ตามเนี่ย ความผิดพลาดในการที่ จะมีการบาดสาย ตรงบริเวณหักมุมหักงอตรงไหนมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องทดสอบโดยการหาค่าความเป็นฉนวนระหว่างตัวนำและ พวก ground ต่างๆนะครับ ground ในที่นี้ก็คือพวกรางของเรานั่นเองนะครับราง wireway ราง cable ladder อะไรก็ตามนะครับ เรา ถึงจะต้องมีการประสานสักกันนะครับในส่วนไอ้นี้มันจะเริ่มต่อเนื่องกันไปละ เดี๋ยวอาจจะ หลุดประเด็นไปนะครับ แต่เมื่อ เป็นเคสตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าในกรณีที่เราทดสอบแล้วเนี่ย เพื่อให้ได้ผลที่ดีเนี่ยเราจะต้องมีการประสานสัก พวกราง ladder ต่างๆ โดยการใช้สายเคเบิล ต่อเชื่อมเข้าด้วยกันนะครับ แล้วการทดสอบ insulation เนี่ย จะให้ผลที่ น่าเชื่อถือด้วยนะครับ ทีนี้ ยังมีประเด็นไหนอีก ก็ยังมีในส่วนของ โอเค มีในส่วนของ Polarize Index นะครับ Polarize Index ก็คือ การใช้ ฟังก์ชัน time 2 มีคำว่า PI ขึ้นมา Polarize Index นะครับ เป็นดัชนีตัวหนึ่งที่ใช้ในการ ทดสอบค่าความเป็นฉนวนนะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะทำคลิปเพิ่มเติม มาในรายละเอียดของ PI นะครับ อีกทีหนึ่งว่า PI หรือ Polarize Index เนี่ยมันคืออะไร PI เนี่ยเมื่อเรากดทดสอบแล้วเนี่ยเขาจะทำ หน้าที่ในการทดสอบฉนวนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 10 นาทีนะครับ ก็จะใช้เวลาในการทดสอบนานกว่า แต่ถ้าเป็นการทดสอบเพื่อการติดตั้งโดยทั่วๆไปเราถือว่า 1 นาที ก็ถือว่าโอเคแล้วโอเคทีนี้มาสรุป สรุปกันนิดนึงว่า UT511 นะครับ มันคุ้มค่าไหม มันโอเคไหม นะครับ แล้วก็มันเหมาะกับใคร ก็คือว่าตอนนี้เท่าที่ ผมเช็คราคาของ UT511 เนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ระหว่าง 3,000 กว่าขึ้นไปจนถึง 4,000 กว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถ้าไปเทียบกับแบรนด์เนมหรือยี่ห้อที่มาจากทางอเมริกาทางยุโรปเขาก็ถือว่าห่างไกลกันหลายเท่าตัว มองว่า มันเหมาะกับผู้เริ่มต้นนะครับ ผู้เริ่มต้น หรือจะใช้กับมืออาชีพก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นมืออาชีพในลักษณะที่เป็นตัว spare มากกว่า อาจจะไม่ใช่ตัวหลักที่จะใช้เป็นอุปกรณ์ ที่ใช้เป็นประจำนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้ามองในเรื่องของความคุ้มค่าแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ด้วยราคาเท่านี้แล้วก็ด้วยลูกเล่นรายละเอียดออปชันอะไรต่างๆที่เขาใส่มาให้เนี่ย ก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้ม ถือว่าคุ้มค่ามาก ถือว่าเป็นสำหรับ มือโปรก็ถือว่าเป็นช่างเขาเรียกว่าอะไรเป็นเครื่องมือสำรอง ได้ แต่ถ้าสำหรับมือใหม่ก็ถือว่าเป็นการจ่ายที่ไม่ได้ ต้องคิดอะไรมากนะครับในการ ลองเล่นดูตัวแรกๆอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับการรีวิวในวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ ฝากไว้นิดนึงสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของเครื่องมือวัดนะครับ การ test การทดสอบ เกี่ยวกับ การวัดทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า หรือว่าผู้ที่มีความสนใจน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ในทางด้านนี้ หรือว่าผู้ที่ทำงานด้านนี้นะครับ ช่วยกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe ติดตามช่อง Enrich Tech Channel ผมจะเอาเครื่องมือวัดที่ ใช้งานจริงนะครับในการทำงาน มาทดสอบมา test นะครับให้เพื่อนๆดูกัน นะครับหรือว่าถ้ามันมี ตัวไหน นะครับเครื่องมือวัดตัวไหนที่ มีเพื่อนๆสนใจเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปได้ว่าอยากจะดูตัวนู้นตัวนี้ถ้าสมมุติว่ามันมี นะครับมีผ่านเข้ามาในการทำงานพอดีก็จะหยิบมาใช้ มาทดสอบมา test มาอะไรให้ดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ